อย่างตอนแรกอะมาเลยก็คือไม่มีหลอดให้ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้หลอดนะคือต้องซื้อเพิ่ม การที่เราให้ซื้อเนี่ยเราแค่อยากให้ลูกค้าหยุดคิดว่ามันจำเป็นต้องใช้หรือเปล่า การทานน้ำอยู่ที่บ้านเราเราก็ไม่ใช้หลอดนะอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะแบบมันก็เหมือนเรียนรู้กันอะเนาะ คิดว่าคิดว่ามันคือการที่เราก็เรียนรู้พฤติกรรมคนด้วยว่าการที่จะทำให้เขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอะบางทีมันต้องทำให้มันไม่ดูยากเกินไป สวัสดีค่ะ กิฟนะคะ กรัณฑารณ์ ธนะกวินวัจน์ค่ะ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งร้าน Earlybkk ค่ะ เริ่มต้นมากับ partner อีกท่านหนึ่งคุณเคค่ะ คุณเค เคทิตาชัยศักดิ์สิริ ก็คือเป็นความชอบของเราสองคนด้วยค่ะ ที่ชอบเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วค่ะมีโอกาสเปิดร้านเนี่ยก็อยากจะนำเสนอรูปแบบธุรกิจในแบบใหม่ๆ ที่เปิดแล้วก็พยายามจะลดการใช้ขยะไปด้วย คอนเซ็ปต์ของร้านอย่างแรกที่เริ่มมาเลยก็คือลดก่อนเริ่มค่ะ ตั้งแต่ตัวแบบดีไซน์ตั้งแต่ก่อนเริ่มทำก็คือกิฟกับเคเนี่ย work กันมาก่อนแบบประมาณสักสองปีได้แล้วอะค่ะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างให้ให้เอาขยะมาสร้างเป็นร้านได้ ความยากของการทำคอนเซปต์นี้เลยก็คือการเรียนรู้วัสดุว่าเราจะเอามันมาใช้ยังไง อย่างตัวแผ่นกล่องนมเงี้ยเขาก็จะมีความแน่นความหนาที่ตัดยากนิดนึง เราก็จะทดลองกับช่างเยอะมาก ช่างก็คือโทรหาแบบคุณกิฟคุณเคใบมีดผมพังอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เรียนรู้ไปกับมันว่าอ๋อเออมันเหนียวมากเลยอะในการที่แบบตัดหรือเอามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ถ้าถ้าเข้ามาเลยนะคะก็จะมีโซนโซนด้านล่างที่เป็นบาร์ค่ะแล้วก็มีที่นั่งแล้วก็มีโซนด้านหลังที่เป็น merchandise หลักๆเลยเนี่ยจะมีเสื้อผ้ามือสองใช่ค่ะเป็นของของเจ้าของร้านเองของเพื่อนๆที่เหมือนพอมาเห็นปั๊บแล้วก็รู้สึกว่าเอออันนี้ไอเดียดีอะเราไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ก็ได้เราแค่เอาเสื้อผ้าเราเนี่ยมาสลับสลับกันใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอุตสาหกรรมเสื้อผ้าเนี่ยค่อนข้างกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเยอะมากมีโซน refill station ที่เป็นน้ำยาทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะขึ้นมาชั้นสองค่ะชั้นสองจะเป็นโซนนั่งที่นั่งแบบอย่างเดียวเลยค่ะจะค่อนข้างเป็นส่วนตัวค่ะ ในแต่ละโซนนะคะกิฟกับคุณเคเนี่ยรู้สึกว่าร้านเนี่ยมันจะเป็นสื่อที่ทำให้ลูกค้าเห็นได้เนาะว่าเราเอาวัสดุเหลือใช้มาใช้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยที่กิฟตั้งใจให้เห็นมากคือ facade ด้านหน้าที่เป็นทำจากขวดสีชา ขวดทั้งหมดเนี่ยมาจากการที่ reuse ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดหน้าร้านเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าขวดได้ ร้านชั้นสองเนี่ยกิฟจะเป็นหลังคาที่เป็นหลังคาโปร่งเนาะเพื่อที่จะให้แสงแดดเนี่ยมาเลี้ยงต้นไม้ในร้านที่เป็นต้นไม้จริงได้ค่ะ แล้วก็ในร้านเนี่ยกิฟไม่ใช้ต้นไม้ปลอมเลยเป็นต้นไม้จริงทั้งหมดค่ะ จริงๆแล้วกิฟว่ามันมาจากความตั้งใจของเคและกิฟที่มันก็ยอมรับนะคะว่ามันมากเกินไป เราอาจจะโฟกัสกับสิ่งแวดล้อมมากๆจนเราสิ่งที่เราแสดงออกอ่ะมันไม่ประนีประนอมกับลูกค้าค่ะแล้วก็เออกิฟก็ได้ผลว่ากิฟก็บอกคุณเคว่าเอองั้นเราลองถอยกันดูไหมเราลองเจอกันคนละนิดคนละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบดีมากอย่างตอนอย่างเรื่องหลอดเงี้ยค่ะแรกๆโดนเยอะมากก็แบบเฮ้ยร้านนี้ไม่มีหลอดทำไมไม่มีหลอดอะไรอย่างเงี้ยกิฟว่าเคมองว่าบางทีเราทำเป็น station วางไว้ให้เขาหยิบเป็นหลอดแล้วก็เป็นทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามีเยอะๆหลายๆจุดอะเขาก็จะหยิบคือจริงๆกิฟว่าผู้บริโภคตอนนี้แค่เห็นเราก็ติดว่าหยิบแต่ว่าเราลืมหยุดคิดว่าเราต้องใช้หรือเปล่าก็เลยคิดว่าเอองั้นร้านเราจะไม่มีนะร้านเราจะมีจุดเดียวถ้าลูกค้าอยากได้แจ้งได้เลยค่ะไม่เป็นไรอย่างตอนแรกอะมาเลยก็คือไม่มีหลอดให้ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้หลอดนะคือต้องซื้อเพิ่มอ่ะกิฟกับเคก็ก็โดนเหมือนกันค่ะโดนแบบทำไมต้องซื้อหลอดอะไรอย่างเงี้ยการที่เราให้ซื้อเนี่ยเราแค่อยากให้ลูกค้าหยุดคิดว่ามันจำเป็นต้องใช้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆการทานน้ำอยู่ที่บ้านเราเราก็ไม่ใช้หลอดนะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็ถอยถอยมาคิดว่าโอเคมันก็มีบางท่านที่เขาเสียวฟันไม่สะดวกแต่ละคนมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันเราก็เจอกันว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรค่ะเราให้ได้แต่ว่าจะรบกวนลูกค้าแจ้งนิดนึงว่าต้องการหลอด นี่แหละค่ะแบบมันก็เหมือนเรียนรู้กันอะเนาะคิดว่าคิดว่ามันคือการที่เราก็เรียนรู้พฤติกรรมคนด้วยว่าการที่จะทำให้เขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอะบางทีมันต้องทำให้มันไม่ดูยากเกินไปแล้วตอนนี้คือกิฟเห็นผลเยอะมากว่าลูกค้าเริ่มจะแบบไม่เอาหลอดก็ได้ค่ะทุกครั้งที่ได้ยินคำนี้จะแบบเออรู้สึกดีใจอะรู้สึกว่าเขาได้เขาได้จอยกับเราแล้วเขาลองคิดตามที่เราบอกแล้วก็มันทำได้ที่ตั้งของร้าน Earlybkk นะคะอยู่รามคำแหงหนึ่งร้อยสิบค่ะก็คือเข้ามาจากปากซอยเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยเมตร เป็นกำลังใจให้ก่อนเนาะเรื่องนึงว่า กิฟก็กิฟกับคุณเคเนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่ามันทำได้นะแต่ว่ายอมรับว่ามันอาจจะเหนื่อยกว่าปกตินิดนึงเพราะมันมีรายรายละเอียดที่เราต้องใส่ใจกับมันมากๆถ้าแนะนำเลยก็คือแบบเออให้จัดการเรื่อง workflow ดีๆก่อนเลยค่ะว่าเริ่มมาใช้อะไรแล้วอะไรที่เหลือเป็นขยะจะเอาไปทำอะไรต่อค่ะแล้วก็ดูความจำเป็นในการใช้งานแต่ละอย่างในร้านตั้งแต่วัตถุดิบแพคเกจจิ้งการห่อกลับบ้านหรือการทานที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันแค่เราหยุดคิดก่อนว่าสิ่งไหนจำเป็นไม่จำเป็นนะคิดว่านอกจากจะลดเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยลดเรื่องขยะแล้วเนี่ยลดต้นทุนเราด้วยค่ะสำคัญมากใช่มันช่วยได้หลายๆทางแค่แบบเราหยุดคิดก่อนแล้วก็ค่อยๆพยายามสื่อสารออกมาให้มันเป็นมิตรกับลูกค้าคิดว่าลูกค้าเขาก็พร้อมที่จะเข้าใจเราเหมือนกันค่ะ